คำเตือนการระบาดของโควิด-19 ต้นธันวา 2563 และสิ่งที่อยากให้ช่วยกันทำ จากคุณหมอธีระวรธนารัตน์ ด่วน จากรองศาสตรจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาพที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น และเรื่องที่รับฟังอาจไม่สะท้อนสถานะที่เป็น โบราณสอนให้เรามีสติ รู้ว่ากำลังทำอะไร เหมาะสมหรือไม่ อันไหนเสี่ยง ไม่ควรทำ ที่ใดอันตราย ก็ควรเลี่ยง โบราณสอนให้เราใช้ปัญญา จากที่ผมได้ติดตามสถานการณ์การระบาดของไทย และทั่วโลกมาตลอด ขอเรียนให้ทราบมุมมองของผม ดังนี้ 1. ตอนนี้สถานการณ์ไทยไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่หลายคนโฆษณาประชาสัมพันธ์ 2. ตอนนี้มีพื้นที่เสี่ยงหลายจุด หลายจังหวัด หลายภูมิภาค ทั้งเขตชนบทและเขตเมือง 3. มีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโรคโควิด-19 ในระดับชุมชนวงกว้าง หากการ์ดของเราไม่แข็งแรงพอ และไม่มีมาตรการคุมอย่างเข้มข้น อย่างทันเวลา 4. การระบาดซ้ำในประเทศต่างๆทั่วโลก สอนให้เรารู้ว่าหากเกิดขึ้นจะเร็ว หาต้นตอลำบาก คุมยาก จำนวนการติดเชื้อสูงสุดต่อวัน จะมากกว่าเดิม 5 เท่า และใช้เวลาคุมนานกว่าเดิม 2 เท่า 5. การอ้างสมดุลระหว่างการหาเงินและการระบาดนั้น ไม่มีที่ใดเลยในโลกที่จะทำได้ ที่ที่หาญกล้าทำนั้น ต่างประสบปัญหาการระบาดซ้ำอย่างสะบักสะบอม นี่คือสิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลเชิงประจักษ์คำแนะนำที่ผมขอร้องให้เราทุกคนพิจารณาช่วยกันทำอย่างจริงจัง คือ 1. ลดละเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง ยกเว้นจำเป็นจริงๆเท่านั้น 2. หากจำเป็นต้องไปในพื้นที่เสี่ยง หลังกลับมา โปรดป้องกันตัวอย่างเต็มที่ คิดเสมือนท่านเผลอได้รับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัว สังเกตอาการตนเอง 2 สัปดาห์ 3. สำหรับคนทั่วไป ทั้งในกทม.ปริมณฑลและต่างจังหวัด สิ่งที่เราทุกคนจะช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดการระบาดซ้ำได้ คือ ใส่หน้ากาก 100% ล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่างคนอื่น และพบคนน้อยลง สั้นลงเท่าที่จำเป็น 4. การประกาศพื้นที่เสี่ยง และการตรวจคัดกรองวงกว้างในชุมชน เป็นสิ่งที่รัฐจำเป็นต้องทำ โดยคาดว่าจะมีช่วงเวลาทอง 1-2 สัปดาห์ มิฉะนั้นอาจมีโอกาสกลับไปคล้ายเดือนมีนาคมณเวลานี้หากใครมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกไหล ดมไม่ได้กลิ่น ลิ้นรับรสไม่ได้ หรือท้องเสีย ขอให้หยุดเรียน หยุดงาน และรีบไปตรวจรักษาสำหรับผมแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเที่ยวอย่างปลอดภัยแล้วครับ แต่เป็นเวลาที่จำเป็น ต้องช่วยกันจำศีล ร่วมกันป้องกันบ้านของเราอย่างสุดหัวใจครับ ด้วยรักต่อทุกคน นั่นคือบทความที่คุณหมอธีระฝากบอกไว้ โดยส่วนตัวผมเห็นเหมือนกับคุณหมอธีระนะครับ ว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในระยะต้นของการระบาดรอบที่ 2 ล่าสุดพบ 4 บุคลากรการแพทย์ติดโควิด-19 กระทรวงสาธารณสุข รายงานสถานการณ์โควิด-19 วันนี้ 8 ธันวาคม 63 พบบุคลากรทางการแพทย์ 4 คน ติดเชื้อ รายที่ 1 ปฏิบัติงานที่ ASQ เพศหญิง อายุ 40 ปีตรวจ 4 ธันวาคม 63 พบเชื้อโรงพยาบาลเอกชนกทม.รายที่ 2 ปฏิบัติงานที่ ASQ เพศหญิง อายุ 32 ปีตรวจ 5 ธันวาคม 63 พบเชื้อโรงพยาบาลเอกชนกทม.รายที่ 3 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเอกชน เพศหญิงอายุ 25 ปี ตรวจ 5 ธันวาคม 63 พบเชื้อโรงพยาบาลเอกชนกทม.รายที่ 4 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเอกชนและ ASQ เพศชาย อายุ 27 ปีตรวจ 5 ธันวาคม 63 พบเชื้อโรงพยาบาลเอกชนกทม.